ครับก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ 19 กรกฎาคม 2566 นะครับก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมกันอยู่ยังไงหากชอบบทวิเคราะห์ของเรานะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้หรือใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดครับหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก็ต้องขออภัยด้วยเมื่อเช้าไม่ได้มานะครับเลยมาอัปเดตไวๆช่วงเย็นกันให้สักนิดหนึ่งนะครับก็ ฝากไว้สำหรับพี่ๆ member ด้วยแล้วกันยังไม่ได้มีอัปเดตวันนี้นะครับเพราะจังหวะมันยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่เนาะนะครับขึ้นมาอยู่มากองที่บริเวณแนวต้านเนาะก็เลย15นาทียังรอก่อนนะครับ15นาทีเดี๋ยวรอจังหวะนิดนึงอ่ะมาเร็วๆวิเคราะห์นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอบทุ่มหนึ่งเดี๋ยวเจอกันเหมือนเดิมนะครับ แนวต้านนะครับบริเวณแนวต้านเนาะก็อย่างที่บอกครับ 1,980 ถึง 1,985 เนี่ยเล็กๆตรงนี้แหละที่ติดอยู่นะครับ แล้วก็เป็นแนวต้านที่ต้องบอกว่าเป็นเส้นเทรนด้วย แต่เมื่อวานราคาส่งมาแรงเหลือเกินนะครับก็ต้องส่งมาบอกว่าส่งมาแรงเหลือเกิน จะบอกว่าเอ้ยไป short ได้ไหม มันจะสวนเทรนเอานะครับมันจะสวนเทรนเอาแต่ว่ายังไงภาพ day ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเทรนนะครับภาพ day ยังไม่ได้ถึงกับแบบเอ้ยยกแล้วก็เปลี่ยนวิ่งขึ้นอย่างนี้ ต้องบอกว่าภาพ day ภาพใหญ่เนี่ยผมยังมองแนวโน้มทิศทางที่ยังเป็นขาขึ้นนะแต่ถามว่าจะขึ้นตรงนี้เลยไหมผมมองว่าราคาจะย่อจะพักก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยหาจังหวะขึ้น จะขึ้นเลยอะยัง นะครับผมมองว่ายังก่อนเพราะ day 1 day ยังไม่เปลี่ยนเทรน2 26 ตุลายังกดดันอยู่นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวอาจจะมองปัจจัยตัวนี้ก่อน แต่ถ้าเกิดเบรกถ้าเบรก มีโอกาสขึ้นวิ่งแรงได้ไหมได้วิ่งลักษณะนี้ นะครับลักษณะนี้เพราะนั้นถ้าจะผ่านก็ต้องหลุด1985ไปก่อน ตอนนี้ ถามว่าจะให้เข้าตรงนี้เลยบายตรงนี้เลยยังไม่ใช่ แต่ถ้าจะเข้ารอหลุดมา เดี๋ยวรอย่อตรงนี้ก็เข้าได้ นะครับถึงจะไม่ได้มาเข้าตรงนี้นะสมมุติไม่ได้มาเข้าตรงนี้ก็ไปรอขึ้นย่อแล้วค่อยเข้าค่อย follow ตามก็ได้ มันไม่ได้สำคัญขนาดว่า คุณต้องได้ต้นเทรนด์ใช่ไหม ต้องบอกคนที่ถ้าจะตกรถและเสียดายจริงๆคือคนเล่นยาว แล้วถามว่าตอนเนี้ย พี่ๆที่ฟังกันอยู่มีกี่คนบ้างครับที่ถือแบบถือเล่น TP กันตั้งแต่แบบ50เหรียญ หรือ100เหรียญมีไหม ใช่ไหม ส่วนใหญ่ก็ประมาณ20นี่ถือว่ายาวสำหรับ หลายๆคนแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนที่เสียดายเนี่ยผม <laughs> ไม่ได้ขึ้นรถนะครับแต่คืออย่างที่บอกแหละว่าเดี๋ยวผมรอย่อก่อนถ้าย่อมาค่อย follow ตามไม่เป็นไรช่างมันคือถึงจะตกรถก็ตกครับมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดว่าเอ้ยต้องได้ต้นเทรนเรา ไม่ได้เทรดเอาเท่นะครับไม่ได้ต้องเอาจุดเข้ามา แข่งมาโชว์กับใครไม่ได้ประกวดจุดเข้านะครับเราเอากำไรครับ อย่างน้อย stop loss ต้องต่ำ TP ต้องได้ระยะ สำคัญตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดให้มาเข้าตรงนี้แล้วรอเหวี่ยงยังไม่รู้จะเหวี่ยงไปไหนไง ถูกไหมแต่จุดที่เราคาดว่าน่าจะลงมารับตอนนี้ก็คือ1930 1940ซึ่งเป็นรับของ4ชั่วโมงแต่อยู่ไม่อยู่ล่ะ ก็มารอดูหน้างาน ถูกไหม ถ้าหน้างานราคาปรับตัวลงมาติดเริ่ม sideway เริ่มกลับตัวเนี่ยจังหวะ follow เข้าได้ แต่ถามว่าก็ยังไม่หลุดอีกแหละ day ถ้าเกิดย่อตรงนี้ถูกไหมก็เล่นจังหวะ4ชั่วโมงแต่ได้ราคาที่ดีขึ้นแล้วก็รอลุ้นถ้าลุ้นขึ้นมาแล้วมันขึ้นไม่ได้หักหัวกลับลงมาก็หนีออกแค่นั้นเอง นะครับอันนี้จะเป็นจังหวะในการเล่นของ day นะครับเพราะนั้นยังมองภาพยังไม่ผ่านแนวต้านระวังทุบกลับกันสักหน่อย มาที่ในส่วนของภาพ4ชั่วโมงนะครับภาพ4ชั่วโมงนี่ก็ยังเป็นต้านอยู่แต่4ชั่วโมงก็ต้องบอกว่าทรงดีนะครับทรงดี ก็เล่น4ชั่วโมงก็กำไรไป แต่ ตอนนี้ไกลแล้วหรือยังไกลแล้วถ้าตกมานะ สมมุติถ้าเกิดเนี้ยตกเทรนนี้กลับมานะหักหัวกลับมานะระวังรูดกลับ นะครับเพราะนั้นผมให้แนวรับเนี่ยถ้าเกิดจะย่อลงมาเนี่ยต้องไม่เกินตั้งแต่ 1,970 อย่าเกินนะ ถ้าจะแข็งแรงนะครับถ้าจะแข็งแรง 1,970 อย่าเกินขึ้นแล้วขึ้นเลยขึ้นไปเลยย่อมาได้แล้วก็ต้องขึ้นต่อ นี่คือท่าส่งจะขึ้น แต่ถ้าเกิดลงมาแล้วตกเทรนแล้วก็หลุด 1,970 อีกจบกันครับไปเจอกันข้างล่าง 1,930 1,940 ครับสำหรับภาพ 4 ชั่วโมง แม้จะเป็นเทรนแข็งแรงมาก็จริงแต่อย่าทิ้ง 10 day ถูกไหม 10 day ก็อย่าทิ้ง 10 day มาทรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นระวังหน่อย กราฟไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงนะครับกราฟไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงเพราะนั้นมันมีโอกาสพักย่อได้เหมือนกันนะครับ มาดูภาพชั่วโมงครับภาพชั่วโมงต้องบอกว่าเริ่มเห็นการแกว่งการออกข้างมาบ้างสำหรับวันนี้เมื่อวานวิ่งทั้งวันขึ้นยาวใช่ไหม วันนี้เริ่มเห็นการออกข้างมาบ้างนะครับเพราะนั้นถ้าตกเทรนนี้นะครับหรือหลุด low day วันนี้นะครับมองว่าราคาจะอ่อนกำลังลงนะครับก็ลงมาเล่นรับแรก 1,955 นะครับเป็นรับของชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ 1,965 นะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะ ถ้าหลุด65อะไรแถวเนี้ยถ้าหลุดแถวนี้ลงมาเนี่ยผมมองนี่เลยนะครับ 1,930 นะ แต่เดี๋ยวดูทรงก่อนว่าทรงมันจะเป็นยังไงนะครับดูทรงก่อนว่าทรงจะเป็นยังไงก็ฝากเอาไว้แล้วกันสำหรับในส่วนของวิเคราะห์อัปเดตให้ตอนนี้ก่อนเอาเร็วๆก่อนเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวค่อยมานั่งไล่ detail เพิ่มเติมเอาให้ทำงานกันได้ก่อนสำหรับตอนนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยไม่ได้มาเนาะก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมกันอยู่ยังไงหากชอบบทวิเคราะห์ของเราก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้หรือใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดครับหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอบเย็นทุ่มหนึ่งเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณครับ